ิแคสต์มิสอะไรอัดวิดีโอแคสตวิดีโอเหรอเอ่อลงลงยูทูบลงยูทูบทำไมทำไมมีคนขอมีคนขอพูดเลยแบบเป็นคำเลยเร็วใครขอมีคนขอในยูทูบเอ้ยในทวมิสมีคนขอบอกว่าอัดวิดีโอให้ดูด้วยนะคะอัดสองเขาเล่นเนี่ยนะใช่ทำไมไม่อัดเขาเล่นแล้วอัดว่าอัดมทำไมเอ้าก็น่ารักไงอัดเขาเล่นก่อนอ๋อเหรออัดเขาเล่นก่อน ซูมไปตรงเปา้ปาซูมไปตรงเป้าซูมไปสรงป้าตอนไหนอัดวิดีโออยู่หนากเกลียดนาเกลียดใชรเลยทำลายไม่นิ้วอ่ะ 对吗？会了他，就